ในช่วง หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ที่ผ่านมาการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในลักษณะเป็นกลุ่มหรือคลัสเตอร์ยังคงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะ ทั้งกลุ่มแรงงานก่อสร้าง โรงงานอุตสาหกรรม ก็ส่งผลทำให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องมีการเฝ้าระวังกันอย่างใกล้ชิด แล้วล่าสุดนะคะ เขาก็มีการยกระดับ สี่ มาตรการหลัก เพื่อดูแลความปลอดภัยของผู้ปฏิบัติงานในโรงงานออกมาด้วยค่ะ นายแพทย์สุวรรณชัยวัฒนายิ่งเจริญชัย อธิบดีกรมอนามัยเป็นผู้เปิดเผยข้อมูลว่าจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในกลุ่มโรงงานอุตสาหกรรม กรมอนามัยร่วมกันกับกระทรวงแรงงาน สภาอุตสาหกรรม และกระทรวงมหาดไทย ดูแลเรื่องการป้องกันความเสี่ยงร่วม ก็มีการสื่อสารให้สถานประกอบกิจการประเภทโรงงาน ปฏิบัติตามแนวทางการป้องกันโควิด สิบเก้า ด้วยการใช้ Good Factory Practice หรือ จี เอฟ พี ถือเป็นการประเมินตนเองผ่านทางแพลตฟอร์ม Thai Stop COVID Plus ซึ่งก็มีมาตรการหลัก สิบสี่ ข้อ แบ่งออกเป็นด้านการป้องกันโรค แปด ข้อ ด้านอนามัยสิ่งแวดล้อมอีก หก ข้อ แล้วประเมินว่า ผลเป็นอย่างไร จากนั้นให้ส่งข้อมูลกลับมาที่ฐานข้อมูลบนออนไลน์ ถ้าเกิดโรงงานไหนประเมินไม่ผ่านก็ต้องมีการปรับปรุงกันต่อไปนั่นเองค่ะนอกจากนี้ก็เห็นว่าจะมีการประเมินแบบออนไซต์ โดยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องระดับจังหวัดจะเข้าไปสุ่มประเมิน ก็กำหนดให้ทุกจังหวัดต้องมีการประเมินโรงงานไม่น้อยกว่าร้อยละสิบถึงร้อยละยี่สิบ สถานประกอบกิจการประเภทโรงงานที่มีคนไทยและแรงงานต่างด้าวเป็นจำนวนมาก ก็จะมีความเสี่ยงมากเป็นอันดับต้นๆ เพราะฉะนั้นจึงขอให้สถานประกอบกิจการประเภทโรงงานขนาดใหญ่ ประเมินตนเองให้เสร็จภายในวันที่ สิบห้า มิถุนายนนี้ด้วยนะคะ ถ้าเกิดมีมาตรการแล้วไม่ผ่าน ก็ต้องดำเนินการปรับปรุงแก้ไขให้แล้วเสร็จภายในวันที่ สามสิบ มิถุนายน หลังจากนั้นสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัด สำนักงานแรงงานจังหวัด และสำนักงานสาธารณสุขจังหวัด ก็จะดำเนินการสุ่มตรวจ ซึ่งกรมอนามัยก็มีการส่งหนังสือไปถึงผู้ประกอบการให้เข้าไปประเมินตนเอง และขอให้ประเมินกันตามความเป็นจริง เพื่อประโยชน์ในการป้องกันโรคและแก้ไขจุดเสี่ยงต่อไปด้วยค่ะ สำหรับการยกระดับคุมเข้มการระบาดของโควิด สิบเก้า ในสถานประกอบกิจการประเภทโรงงาน กรมอนามัยก็ได้มีการกำหนด สี่ มาตรการหลัก นั่นคือ หนึ่ง มาตรการด้านการป้องกันโรค มีการคัดกรองวัดอุณหภูมิ สวมหน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยกันตลอดเวลา จัดให้มีที่ล้างมือพร้อมกับสบู่ หรือเจลแอลกอฮอล์ไว้ให้บริการ ลดความแออัด การเว้นระยะห่าง ติดตามข้อมูลของผู้ปฏิบัติงาน รวมถึงการให้ผู้ที่อยู่ในโรงงานปฏิบัติตามมาตรการค่ะ ส่วนมาตรการที่สองจะเป็นมาตรการด้านอนามัยสิ่งแวดล้อม โดยให้ทำความสะอาดบรรดาพื้นผิวสัมผัส การจัดการขยะมูลฝอย จัดให้มีการระบายอากาศที่เหมาะสม หอพักสำหรับผู้ที่ปฏิบัติงานก็ต้องสะอาดไม่แออัด แล้วให้หลีกเลี่ยงการรวมกลุ่มกัน ถ้าเกิดมีรถรับส่งก็ต้องมีการทำความสะอาดสำหรับการจำหน่ายอาหารและเครื่องดื่มในโรงอาหาร ต้องมีการกำหนดเส้นทางการเดิน จุดนั่ง เดิน ยืน หรือที่พักรอให้ชัดเจน แยกสำรับอาหาร ไม่ใช้แก้วน้ำ จานชามร่วมกัน อันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะคะ มาตรการที่สามค่ะคราวนี้จะเป็นมาตรการเสริมสำหรับโรงงานขนาดกลางและขนาดใหญ่ว่าต้องมีกลไกในการจัดการและแผนเมื่อเกิดกรณีที่พบพนักงานติดเชื้อต้องมีการซักซ้อมแผนถ้าเกิดมีแรงงานต่างด้าวก็ต้องดำเนินการให้ถูกต้องตามกฎหมายสำหรับโรงงานขนาดใหญ่จำเป็นต้องเข้มงวดเรื่องของการคัดกรองผู้ปฏิบัติงานและผู้ที่มาติดต่อโดยใช้ระบบประเมินตนเองผ่านทางเว็บไซต์ไทยเซฟไทยก่อนเข้าปฏิบัติงานเพื่อที่จะทำการประเมินความเสี่ยงกันเป็นรายบุคคลกรณีที่มีรถรับส่งให้พนักงานสวมหน้ากากตลอดเวลาและเว้นระยะห่างวัดอุณหภูมิก่อนขึ้นรถรวมถึงเช็ดฆ่าเชื้อรถหลังใช้งานทำความสะอาดฆ่าเชื้อในพื้นที่ส่วนกลางและจุดสัมผัสร่วมให้เปลี่ยนเป็นระบบอัตโนมัติเช่นประตูก๊อกน้ำเป็นต้นค่ะ สี่ จะเป็นมาตรการเมื่อพบผู้ติดเชื้อต้องรีบแจ้งเจ้าพนักงานควบคุมโรคติดต่อในพื้นที่ภายในเวลา สาม ชั่วโมงนะคะเพื่อที่จะให้เจ้าหน้าที่สั่งการและให้คำแนะนำจากนั้นก็ให้พิจารณาปิดพื้นที่หรือสถานที่และทำความสะอาดพื้นผิวทันทีส่วนผู้สัมผัสเสี่ยงสูงให้ส่งตรวจเชื้อและกักตนเองทันทีในขณะที่ผู้เสี่ยงต่ำก็ให้มีการเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดถ้าเกิดมีผู้ติดเชื้อมากกว่าร้อยละสิบให้ใช้ Bubble and Seal เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคและให้กระบวนการผลิตสามารถดำเนินการต่อไปได้ด้วยการอยู่ร่วมกันในสังคมปัจจุบันถึงแม้ว่าจะมีทั้งมาตรการป้องกันโควิดเพิ่มขึ้นมาแต่อย่าลืมนะคะมารยาททางสังคมก็ยังคงเป็นสิ่งสำคัญที่เราจำเป็นต้องปฏิบัติให้เป็นนิสัยแล้วหนึ่งในกิริยาที่ไม่ควรกระทำเลยในที่สาธารณะนั่นคือการเรอค่ะถึงแม้บางครั้งอาจจะเป็นสิ่งที่ห้ามยากก็ตามการเรอเนี่ยเป็นปฏิกิริยาของร่างกายในการขับลมออกจากกระเพาะอาหารหรือหลอดอาหารแล้วขับลมออกมาทางปากทำให้เกิดเสียงที่เกิดจากการสั่นของหูรูดหลอดอาหารแล้วก็จะมีกลิ่นของอาหารที่เราบริโภคเข้าไปและยังค้างอยู่ในกระเพาะอาหารก็มักจะเกิดขึ้นเมื่อมีลมอยู่ในกระเพาะอาหารมากเกินไปและทำให้กระเพาะอาหารพองตัวซึ่งการเรอเป็นการขับลมออกมาเพื่อลดการพองตัวของกระเพาะอาหารนั่นเองค่ะแล้วสาเหตุที่ทำให้เรอหรือว่าเรอบ่อยเนี่ยก็เกิดจากการมีลมอยู่ในกระเพาะอาหารมากกว่าปกติซึ่งการที่มีลมมากกว่าปกติจะมาจากสาเหตุหลายประการทีเดียวนะคะที่เราจะพบกันได้บ่อยก็คือรับประทานอาหารหรือว่าดื่มเครื่องดื่มมากจนเกินไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งน้ำอัดลมแต่ยังไงก็ตามการเรอนี่ไม่ได้เกิดขึ้นเพียงเพราะมีลมมากเกินไปเท่านั้นนะคะแต่บางครั้งเนี่ยก็อาจจะมาจากอาการไม่สบายท้องที่เกิดจากสาเหตุอื่นๆได้มีอะไรบ้างเดี๋ยวลองมาติดตามกันในช่วงเวลาของรายการคนหลังข่าวนะคะสำหรับการกลืนลมอันนี้เนี่ยจะเป็นการกลืนอากาศเข้าไปทั้งๆที่เราไม่ได้เจตนาหรือบางทีก็อาจจะมีเจตนาก็ได้การกลืนลมเข้าไปในปริมาณมากสามารถเกิดขึ้นได้จากพฤติกรรมเช่นรับประทานอาหารหรือดื่มเครื่องดื่มเร็วเกินไป รับประทานอาหารพร้อมกับพูดคุยไปด้วย เคี้ยวหมากฝรั่ง ดื่มน้ำจากหลอดดูด สูบบุหรี่ ใส่ฟันปลอมที่ไม่พอดี เกิดความวิตกกังวล หายใจลึก ยาว หรือว่าเร็วกว่าปกติ ดูดนม เช่น เด็กอ่อนที่กินนมแม่นั่นเองค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีส่วนเกี่ยวกับการรับประทานอาหารหรือการดื่มเครื่องดื่มบางชนิดแล้วทำให้เรอบ่อยขึ้น ทั้งน้ำอัดลมและเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ อาหารที่มีแป้ง น้ำตาล หรือไฟเบอร์สูง อาหารที่ทำมาจากโฮลเกรน หรือธัญพืชเต็มเมล็ด ถั่ว บรอกโคลี หัวหอม กะหล่ำปลี กะหล่ำดอก กล้วย ลูกเกด ขนมปังโฮลวีต การมีกรดในกระเพาะอาหารมาก เช่น ดื่มกาแฟ ปัญหาด้านอารมณ์ จิตใจและความเครียด มีอาหารตกค้างในกระเพาะอาหารมากจากน้ำย่อยอาหารไม่เพียงพอ เช่น การกินอาหารมากเกินไป การใช้ยาบางชนิด เช่นยาอาคาโบส เป็นยารักษาเบาหวานชนิดที่สอง ยาระบาย อย่างยาแลคตูโลส และยาซอร์บิทอล ยาบรรเทาอาการปวด เช่น ยานาพรอกเซน ยาไอบูโปรเฟน และยาแอสไพริน โดยการใช้ยาแก้ปวดในปริมาณมากก็อาจทำให้กระเพาะอาหารของเราอักเสบ ซึ่งเป็นภาวะที่ทำให้เรอบ่อยได้ด้วยนะคะ ส่วนโรคประจำตัวที่อาจทำให้มีอาการเรอบ่อยๆ ได้แก่โรคกรดไหลย้อน กระเพาะอาหารอักเสบ กระเพาะอาหารหรือโรคแผลในกระเพาะอาหาร ภาวะแพ้น้ำตาลแลคโตส ซึ่งอยู่ในอาหารที่มีนมเป็นส่วนประกอบ ภาวะการดูดซึมฟรุกโตส หรือซอร์บิทอลที่ผิดปกติ คือไม่สามารถจะย่อยน้ำตาลฟรุกโตส หรือซอร์บิทอลได้ โรคติดเชื้อ H. pylori เป็นเชื้อแบคทีเรียที่ทำให้เกิดการติดเชื้อในกระเพาะอาหาร
แต่ก็ยังมีสาเหตุอื่นๆที่พบได้น้อยเช่นกันนะคะ ยกตัวอย่างโรคเซลิแอคหรืออาการแพ้กลูเตนในอาหารที่มีแป้งเป็นส่วนประกอบ เช่นขนมปัง โรคตับอ่อนทำงานบกพร่อง ทำให้ขาดน้ำย่อยที่ใช้ในการย่อยอาหาร ดัมปิ้งซินโดรม เป็นภาวะที่กระเพาะอาหารย่อยอาหาร และส่งไปยังลำไส้เร็วเกินไปก่อนที่อาหารจะถูกย่อย
เมื่อมีอาการแบบนี้เมื่อไหร่ควรจะไปพบแพทย์ คือโดยปกติแล้วอาการเรอมักจะไม่ทำให้เกิดภาวะที่น่ากังวลนะคะ แล้วสุดท้ายก็สามารถหายไปได้เองโดยไม่จำเป็นต้องรักษาค่ะ แต่ยังไงก็ตาม ถ้าเกิดพบว่าเรอบ่อยและเรอมากกว่าปกติ หรือมีนิสัยในการรับประทานอาหารที่เปลี่ยนแปลงไป ซึ่งนี่อาจจะเป็นสัญญาณของภาวะที่เกี่ยวข้องกับระบบการย่อยอาหาร รวมไปถึงถ้าเกิดพบว่ามีอาการต่อไปนี้ ต้องรีบไปพบแพทย์ทันทีนะคะปวดท้องรุนแรงหรือปวดไม่หาย ท้องเสีย อุจจาระเปลี่ยนสี หรืออุจจาระบ่อย อุจจาระปนเลือด น้ำหนักตัวลด เจ็บหน้าอก แพทย์จะต้องทำการตรวจวินิจฉัยด้วยการสอบถามประวัติและอาการต่างๆของผู้ป่วย รวมไปถึงตรวจร่างกายและอาจจะมีการตรวจเพิ่มเติม เช่น เอ็กซเรย์ช่องท้อง ตรวจ เอ็ม อาร์ ไอ ซี ที สแกน อัลตราซาวด์ หรือตรวจความผิดปกติในการย่อยอาหารค่ะ
อาการเรอหรือเรอบ่อยสามารถบรรเทาได้อย่างไรบ้าง เรอที่เกิดขึ้นตามปกติทั่วไปนั้นไม่จำเป็นต้องได้รับการรักษานะคะ แต่ถ้าเกิดพบว่าเรอบ่อยหรือว่าเรอมากกว่าปกติ ซึ่งอาจจะเป็นสัญญาณของระบบย่อยอาหารที่ผิดปกติ ในกรณีแบบนี้ต้องรีบไปพบแพทย์ค่ะ การรักษาก็จะขึ้นอยู่กับสาเหตุ แต่ยังไงก็ตาม การเรอที่เกิดขึ้นทั่วไปจากลมที่มีมากในกระเพาะอาหารและลำไส้สามารถบรรเทาได้ดังนี้นะคะ อย่างแรกเลยเนี่ยเราต้องปรับพฤติกรรมในการรับประทาน และพฤติกรรมในการใช้ชีวิตประจำวันบางอย่าง รับประทานอาหารและเครื่องดื่มให้ช้าลง จะช่วยลดอาการกลืนอากาศให้น้อยลงไปได้ หลีกเลี่ยงการรับประทานอาหารพร้อมกับคุยไปด้วย ดื่มน้ำให้มากขึ้น และหลีกเลี่ยงน้ำอัดลมหรือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนื่องจากว่าจะทำให้เกิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์มาก หลีกเลี่ยงการบริโภคน้ำตาลแลคโตส สารให้ความหวานซอร์บิทอลหรือฟรุกโตส ซึ่งอาจทำให้การย่อยอาหารผิดปกติสำหรับบางคน หลีกเลี่ยงผักหรือผลไม้บางชนิด เช่น ถั่ว กะหล่ำปลี หัวหอม แครอท แอปริคอต ลูกพรุน บรอกโคลี หัวหอม กะหล่ำดอก กล้วย ลูกเกด ขนมปังโฮลวีต รวมไปถึงหลีกเลี่ยงหรือลดอาหารที่ทำจากโฮลเกรน หรือธัญพืชเต็มเมล็ด ซึ่งบางคนจะย่อยได้ยาก แล้วทำให้เกิดก๊าซมาก อาจจะเปลี่ยนไปรับประทานโยเกิร์ตแทนดื่มนม เพราะพบว่าบางคนที่รับประทานโยเกิร์ตแทนการดื่มนม จะทำให้เกิดแก๊สน้อยกว่า เพราะว่าแบคทีเรียที่อยู่ในโยเกิร์ตได้ย่อยน้ำตาลแลคโตสที่ทำให้เกิดปัญหาในการย่อยสำหรับบางคนได้บางส่วนค่ะ นอกจากนี้ควรต้องหลีกเลี่ยงพฤติกรรมที่จะทำให้เรากลืนอากาศเข้าไปมากกว่าปกติ เช่นการเคี้ยวหมากฝรั่งหรือการอมลูกอม หลีกเลี่ยงการสูบบุหรี่ ตรวจสอบฟันปลอม เนื่องจากถ้าเกิดฟันปลอมที่ใส่อยู่ไม่พอดีแล้วก็อาจทำให้เราต้องกลืนอากาศเข้าไปมาก เวลารับประทานอาหารและเครื่องดื่มค่ะ หลีกเลี่ยงความเครียด ความวิตกกังวล รักษาด้วยการซื้อยาที่จำหน่ายที่ร้านขายยา รักษาอาการจุกเสียดแน่นท้อง หรือแสบร้อนกลางอก ด้วยยาลดกรดและยาช่วยขับลมที่สามารถซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไป เช่น ยาไซเมทิโคน หรือถ่านกัมมัน อาหารเสริมเอนไซม์ สามารถช่วยย่อยน้ำตาลในผักและธัญพืชต่างๆ ซึ่งย่อยได้ยาก หรือทำให้เกิดก๊าซมาก ผู้ที่มีปัญหาการย่อยอาหารที่ผิดปกติจากภาวะตับอ่อนบกพร่อง สามารถรับประทานเอนไซม์จากตับอ่อนเสริม พร้อมอาหารเพื่อที่จะเพิ่มเอนไซม์ที่ขาดหายไปได้ ผู้ที่เป็นโรคกรดไหลย้อนอาจจำเป็นต้องรักษาโดยแพทย์และใช้ยาตามแพทย์สั่ง รวมไปถึงการรักษาอื่นๆร่วมด้วยนะคะ พอเราพูดถึงอาการกรดไหลย้อนนะคะ ก็ถือเป็นโรคยอดนิยมของคนเมืองเหมือนกัน ถ้าเกิดเป็นแล้วก็ไม่ใช่ว่าจะหายกันได้ง่ายๆนะคะ บางคนนี่อาจจะมีอาการเรื้อรังทำให้กินไม่ได้นอนไม่หลับทีเดียว สุดแสนจะทรมานพานจะทำให้คุณภาพชีวิตแย่ลงไปอีกค่ะ สาเหตุสำคัญที่ทำให้คนไทยเป็นโรคนี้กันมากขึ้น อาจจะเป็นเพราะว่ามีพฤติกรรมที่เร่งรีบ รับประทานอาหารไม่ตรงเวลา ดื่มกาแฟหรือแอลกอฮอล์อยู่เป็นประจำ แถมยังชอบรับประทานอาหารเย็นมื้อหนักๆ แล้วก็นอนทันทีค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาหารก็เลยจะไปตกค้างอยู่ในกระเพาะอาหาร ร่างกายจึงต้องหลั่งกรดออกมาย่อยอาหารในตอนกลางคืน ประกอบกับการนอน นอนในท่าที่ไม่ถูกต้อง นอนศีรษะเสมอหรือว่าต่ำกว่าลำตัว ก็เลยส่งผลทำให้กรดในกระเพาะไหลย้อนขึ้นมาที่ลำคอแล้วเกิดอาการแสบระคายเคืองที่ลำคอเป็นต้น ถ้าเกิดมีอาการกรดไหลย้อนเนี่ยต้องรีบดูแลตัวเอง และปรับพฤติกรรมกันตั้งแต่เนิ่นๆนะคะ ก็สามารถที่จะเลือกรับประทานสมุนไพรที่เราจะแนะนำให้ก็ได้ เพราะว่าก็ถือเป็นหนึ่งในวิธีการรักษากรดไหลย้อนที่หายขาด โดยไม่จำเป็นต้องไปพบแพทย์อะค่ะ เริ่มต้นจากขิงก่อนเลยแล้วกัน ขิงเนี่ยจะมีฤทธิ์ต้านการอักเสบ แล้วช่วยเพิ่มภูมิต้านทานในร่างกายที่สำคัญค่ะ สามารถช่วยบรรเทาอาการต่างๆในร่างกายได้ ก็ไล่กันไปตั้งแต่อาการคลื่นไส้จนถึงกรดไหลย้อนเลย วิธีการไม่ยากนะคะ เพียงแค่จิบน้ำขิงอุ่นๆสักแก้วก่อนการรับประทานอาหารประมาณ ยี่สิบ นาที แค่นี้เองจะช่วยทำให้สบายท้องขึ้น แล้วก็ยังทำหน้าที่เป็นเหมือนกับยาลดกรดแบบธรรมชาติด้วยสำหรับขิงนี่จะมีประสิทธิภาพสูงมากในการบรรเทาปัญหากรดไหลย้อน ก็แนะนำให้รับประทานกันวันละหนึ่งช้อนชาสำหรับการบรรเทากรดไหลย้อนอย่างได้ผล แล้วก็ยังสามารถหาซื้อได้ง่ายด้วย แต่สำหรับผู้ป่วยที่รับประทานยาเบาหวานและยาต้านการแข็งตัวของเลือด ต้องรีบปรึกษาแพทย์ก่อนนะคะ ส่วนขมิ้นชันค่ะ อันนี้ก็น่าจะเป็นที่รู้จักกันดีในสรรพคุณมากมายที่ใช้กันอย่างแพร่หลายในปัจจุบันเช่นช่วยรักษาโรคลำไส้อักเสบ ช่วยลดการบีบตัวของลำไส้ ช่วยรักษาโรคกระเพาะอาหาร แล้วก็ยังกระตุ้นการหลั่งสารเมือกมาเคลือบกระเพาะอาหาร ยับยั้งการหลั่งน้ำย่อย และช่วยสมานแผลด้วย ในขณะที่ขมิ้นชันก็จะมีส่วนประกอบ อย่างสารประกอบเคอร์คูมินที่ช่วยต้านการอักเสบ ต้านการเกิดมะเร็ง และเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ดีเยี่ยมเลยนะคะ หาซื้อก็ง่ายทั้งแบบแคปซูลหรือแบบเม็ด ช่วยทำให้ง่ายต่อการรับประทานค่ะ คราวนี้มาดูผลไม้กันบ้าง กล้วยหรือแอปเปิลมีส่วนประกอบของยาลดกรดแบบธรรมชาติ ช่วยบรรเทาอาการกรดไหลย้อนได้เป็นอย่างดีเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นก็ถือเป็นอีกหนึ่งในตัวช่วยที่สามารถลดอาการแสบร้อนกลางอกได้ง่ายๆ เพราะว่าผลไม้ทั้งสองชนิดนี้เขามีใยอาหารชนิดเพคตินมาก ป้องกันโรคกระเพาะ ทำให้กระเพาะอาหารแข็งแรงขึ้นเพียงรับประทานกล้วยสุกหรือแอปเปิลเป็นประจำทุกวันประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงก่อนนอน นี่ก็จะช่วยบรรเทาและป้องกันได้ แถมยังอิ่มเบาๆสบายท้องอีกด้วยค่ะ มัสตาร์ดเป็นเครื่องปรุงรสที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย แล้วก็มีความเป็นด่าง อุดมไปด้วยแร่ธาตุ เมล็ดมัสตาร์ดเนี่ยอุดมไปด้วยสารอาหารจากพืชที่เรียกกันว่ากลูโคไซโนเลตส์เป็นตัวที่ทำให้มัสตาร์ดมีกลิ่นและรสจัดการรับประทานมัสตาร์ดเปล่าๆอาจจะยากสักหน่อยนะคะ เพราะว่ารสชาติของเขาจะแรงแล้วก็มีกลิ่นฉุน แต่ด้วยคุณสมบัติที่เป็นด่างของมัสตาร์ดนี่แหละ จะช่วยต่อต้านและลดกรดที่ขึ้นไปที่ลำคอ ช่วยทำให้ลดการแสบร้อนกลางอกไปจนถึงลิ้นปี่ได้เลยค่ะ น้ำว่านหางจระเข้สมุนไพรไทยครอบจักรวาลนี่ก็มีสรรพคุณมากมายนะคะ จะรับประทานเพื่อสุขภาพ หรือจะทาผิวรักษาแผลสดก็ได้ โดยว่านหางจระเข้จะมีฤทธิ์เย็นค่ะ มีประสิทธิภาพในการสู้กับกรดไหลย้อนได้เป็นอย่างดี เพื่อให้รับประทานได้ง่ายและได้รสชาติที่ดีขึ้น เราอาจใช้วิธีการในการชงผสมกับน้ำผลไม้ต่างๆที่ไม่เป็นกรด แต่ยังไงก็ตาม ถ้าเกิดคุณยังคงมีพฤติกรรมที่เสี่ยงกับการเป็นกรดไหลย้อนอยู่ การรับประทานสิ่งที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้ก็คงจะไม่สามารถช่วยได้มากนักค่ะ สิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยคือเราต้องศึกษาวิธีการดูแลตัวเองอย่างถูกต้อง เราก็ต้องปรับพฤติกรรมต่างๆให้เหมาะสม คือไม่เข้านอนขณะที่ยังอิ่มอยู่ ไม่รับประทานอาหารมากเกินไป ควรรับประทานอาหารอย่างช้าๆ ใส่เสื้อผ้าที่ไม่รัดรูปมากนัก ควรควบคุมน้ำหนัก งดสูบบุหรี่ หลีกเลี่ยงสิ่งกระตุ้นที่ทำให้เกิดอาการแสบร้อนกลางอก เช่นเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีน เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ อาหารที่มีรสจัด หัวหอม น้ำผลไม้ หรือผลไม้ที่มีกรดมาก และช็อกโกแลตเป็นต้นค่ะ